คำว่านิมิตมีสองอย่าง นิมิตที่เป็นวิปัสสนาและนิมิตที่เป็นสมถะ นิมิตที่เป็นวิปัสสนาก็คือเอาความรู้สึกตัวเป็นนิมิต เอาการเคลื่อนไหวเป็นนิมิต อันนี้นิมิตที่เป็นวิปัสสนาสัมผัสได้เลย แต่นิมิตที่เป็นสมถะ หมายถึง นิมิตที่เราสร้างจินตนาการขึ้นมา อุคหานิมิต ปฏิภาคนิมิต สุญญตานิมิตอะไรพวกนี้สร้างขึ้นมาอุคหานิมิตคือนึกถึงดวงไฟใหญ่ๆแล้วก็เพ่งลงไปในดวงไฟนั้น นึกถึงลูกแก้ว ใหญ่ๆในลำตัวแล้วขยายเข้าออก สร้างจินตนาการขึ้นมาผ่านไป ต่อมา ก็ยี่ยาวหน่อยเนาะ ถ้าคนเราไม่มีพื้นฐานคือไม่รู้บาลีไม่รู้จักอริยมรรคไม่รู้จักอริยสัจไม่รู้อะไรพวกนี้เลย แต่ถ้าคนนั้นกำหนดกรรมฐานตามรู้ความคิดเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น พอเกิดความพอใจไม่พอใจ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ก็รู้บ้างแล้วก็กลับมารู้ตัว ถ้าทำอยู่เท่านี้จะพ้นทุกข์และจะเกิดความเข้าใจหรือแยกกายเวทนาจิตธรรมอารมณ์ได้เองในที่สุด หรือไม่ หรือว่าเราควรสังเกตและจัดหมวดหมู่ของสิ่งปรากฏ ถ้าเราแค่รู้แค่เห็นแล้วถอนออกมาก็พอ คำตอบสุดท้ายตอบแล้วนะแค่รู้แค่เห็นแล้วก็ออกมาใช่ไหมก็ไม่ต้องเข้าไปจัดการอะไรมัน พอรู้เห็นแล้วเขาเรียกว่ามโนธรรมมโนสำนึกเนี่ยมันรู้เอง เหมือนว่ารู้เห็นเนี่ยเป็นไฟเนี่ย มันร้อน หดมือเข้ามาเนี่ยต้องใช้ได้ใช้ความรู้ไหม ต้องใช้แยกไหมอะไรเป็นอะไรแม้แต่เด็กมันก็ยังรู้เลยใช่ไหมโอ้นี่ร้อนมือมันหดโดยสัญชาตญาณ ลักษณะอย่างเงี้ยความรู้ระดับสัญชาตญาณก็ใช้ได้แล้วเพราะมันมีอยู่แล้วนะปัญญาระดับสัญชาตญาณสิ่งนี้อันตรายหดมือเข้ามาเนี่ยนี่ความรู้สัญชาตญาณ แต่รู้ว่าอันนี้ไม่ดีแล้วก็หดเข้ามาอย่างรู้ตัวในระดับรูปนาม แต่รู้ก่อนนะอ๋ออันนี้มันเป็นอันตรายแล้วไม่เข้าไปใกล้แล้วไม่จำเป็นตัวไปพิสูจน์กับมันว่าเห็นว่ามันอันตราย ก็เว้นเท่านั้นเห็นคนนี้เออ คนนี้อารมณ์เสียโกรธบ่อยอารมณ์เสียอย่าเข้าไปยุ่ง แล้วห่างๆเขาอย่างนี้นะอันนี้ก็แค่ดูแค่นี้ ก็รู้ละโดยสัญชาตญาณมันบอกเราโดยอัตโนมัติอันนี้ไม่ต้องใช้ ญาณปัญญาอะไรมากก็ได้นะ แต่ถามว่าไม่รู้บาลีเรื่องเหล่านี้อริยสัจอริยมรรคปฏิจจสุบาทอะไรพวกนี้จะเข้าใจได้ไหมที่ที่นำมาที่มานำมากล่าวทั้งหมดเข้าใจได้ไหม ได้ถ้าแปลเป็นภาษาบาลีก็ตรงนี้ทั้งหมดแหละแต่เราถอดเป็นภาษาไทยเรียบร้อยละ ถามว่าเข้าใจได้ไหมได้ เข้าใจได้นั่นก็คือไม่มีปัญหาอันนั้นคือภาษาบาลีไม่ต้องรู้ก็ได้ หลวงพ่อเทียนท่านไม่เคยไปเรียนบาลีท่านยังบรรลุธรรมได้เลยบางทีเราอาจจะรู้มากกว่าท่านด้วยซ้ำไปบางคนนะในแง่ของภาษานะ กายในกายจิตในจิตอ๋อนี่เป็นภาษาเป็นภาษากายในกายกายเยกายานุปัสสีวิหารติเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายเราติดใจตรงนี้เนาะเป็นเรื่องภาษานั่นเอง เห็น บางคนไอ้กายในอย่างหนึ่งกายนอกอย่างหนึ่งก็สับสนอีกละ เอาเรื่องภาษามาตีเป็นประเด็น มันมันไม่จำเป็นนะเป็นเรื่องเยินเยอะเรื่องสับสน ยกมือสร้างจังหวะการเคลื่อนไหวนี่เราทำเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดสติ สัมปชัญญะ และปัญญาเพื่อที่จะไปจัดการกับปัญหาเกิดจาก กฎของไตรลักษณ์ อ่า เพื่อไม่ให้มัน กายว่าเพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้กฎไตรลักษณ์ที่มันเกาะกินกายเนี่ยไม่ให้ไปไปเกาะกินใจอีก ถ้าไปเกาะกินใจแล้วมันรักษายากแต่เกาะกินกายนี่มันเปลี่ยนง่ายใช่ไหมแล้วก็ตามแก้ตรงนี้ง่ายกว่า ถ้าสติสัมยาไม่พอก็หลงลืมตัวไตรลักษณ์ที่มาอยู่ในกาย ลืมแก้ลืมเปลี่ยนใช่ไหมมันก็เข้าไปกินจิตของเราทำให้เราต้องคิดต้องเบื่อต้องหน่ายต้องเซ็งต้อง ไม่พอใจขุ่นมัวเศร้าหมองไปสารพัดก็ปัญหาไปจากกายนี่เอง ทำไมจึงเกิดเพราะเราแก้มันไม่ทันทำไมจึงแก้ไม่ทันเพราะสติสัมปชัญญะที่เราสั่งสมเนี่ย ไม่เพียงพอไม่ถูกต้องไม่ใส่ใจไม่รักไม่ขยันทำไม่บากบั่น ฉะนั้นเองเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกทางไว้หมด แต่เราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ญาติโยมทั้งหลายไม่ต้องไปวิตกกังวลในเรื่องของว่าจะต้องมีศีลมีระเบียบกฎเกณฑ์เท่านั้นไม่ใช่ไม่รักษานะแต่ทั้งหมดทั้งปวงที่มันจะไปละเมิดหรือไม่ละเมิดใครเป็นผู้ละเมิด ใจของเราใช่ไหมถ้ามีสติรักษาใจโดยที่ไม่ไปละเมิดก้าวล่วงในเรื่องต่างๆในสิ่งที่มันดีไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเราไม่เข้าไปละเมิดก้าวล่วงมันก็จิตก็ปกติ เมื่อใดจิตผิดปกติ โดยปรมัตถ์ถือว่าผิดศีล เพราะศีลแปลว่าปกติใช่ไหมนิจศีลน่ะ ศีลที่เป็นนิจศีลที่เป็นปกติของจิต ปกติศีลก็ได้นิจศีลก็ได้ เป็นปกติเมื่อจิตของเราปกติแล้วนั่นแหละถือว่ามีศีลสมบูรณ์ละ ถ้าปกติจิตเนี่ยมันจะไม่มีความพอใจไม่มีความเสียใจ ไม่มีความน้อยใจไม่มีความหดห่อหดเหี่ยวด้านจิตใจจิตใจของพวกเราเขาปกตินั่นมีศีล ดังนั้นการที่เราจะรักษาจิตให้ปกติได้เนี่ยจะต้องมีตัวรักษาก็คือตัวสตินี่เอง เรากล่าวว่าเป็นศีลนะ เพราะนั้นในการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันเวลาจะทำอะไรก็ตามรู้ดูจิตมันไม่มีตัวตนไปดูได้ไงหลวงพ่อเทียนเขาเลยก็ผูกขึ้นว่าดูกายเห็นอะไรเห็นจิต ดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรม ดูกรรมเห็นปรมัตถ์อ่าอยากจะดูปรมัตถ์ดูการกระทำของตัวเองว่าใครเป็นผู้สั่งให้ทำใครเป็นผู้สั่งปากให้พูดใครผู้ผู้สั่งมือให้ทำใจอ่า ดังนั้นการปฏิบัติในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ขอให้เราเริ่มต้นง่ายๆเอาสิ่งที่มันปรากฏอะไรที่มันปรากฏในตัวเองเนี่ยให้ดูสิ่งนั้นเป็นหลักไม่ต้องคิดเรื่องบาลีเรื่องสติปัฏฐานสูตรเรื่องไอ้มรรคเรื่องโพชฌงค์เจ็ดไม่ต้องไปคิดให้ปวดหัวเลย เพราะอันนั้นเปลือกมันเปลือกมันแต่เราต้องการเนื้อมัน เนื้อปรากฏละ ก็คือขณะนี้มีความรู้สึกเนื้อเนื้อ ใช่ไหม ตอนแรกก็ดูที่กายก่อนนะสักพักหนึ่งใจชักมีปัญหาอะไรใช่ไหม คิด นั่งฟังนานๆเดินนานๆเบื่อ มีไหมมีปัญหาอะไรใช่ไหม เดินไปนานๆปรุงแต่งเดินไปนานๆง่วง มันก็จะมีอย่างนี้ให้เห็นมาเรื่อยๆ การเห็นทุกข์คือการเห็นธรรม ใช่ไหม ถ้าไม่มีทุกข์เราจะเห็นธรรมได้ไหม ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากปฏิบัติด้วยไม่มีทุกข์ปฏิบัติไปทำไม แต่คำว่าทุกข์ในที่นี้ต้องทุกข์ในอริยสัจทุกข์อริยสัจหมายถึงทุกข์ที่มันเข้าสู่จิต ทุกข์โดยทางกายเนี่ยโดยปัญญาระดับสัญชาตญาณแก้ไขได้ แต่ทุกข์ในอริยสัจคือทุกข์ที่เราไม่มีสติปัญญาสามารถป้องกันได้อยู่แค่กาย แต่มันไหลเข้าสู่จิตโดยที่เราไม่มีสติปัญญาป้องกันมันไว้ได้ หน้าที่ของเราก็คือทำแค่นั้นแหละเพียงแต่ว่า จะเพิ่มกำลังของสติสัมปชัญญะเนี่ยให้มากขึ้นได้อย่างไรเมื่อสติสัมปชัญญะมันมีกำลังมากขึ้นมันก็จะไปรู้เท่าทันความพอใจไม่พอใจ แล้วก็ทำบ่อยๆจนกระทั่งว่าสิ่งที่ว่าการกำจัดความพอใจไม่พอใจ จนมันเป็นนิสัย ว่าเมื่อใดความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นปั๊บรู้เท่าทันแล้วก็ปรับจิตมาเป็นกลางทันทีเขาด่ามาก็ดูมาดูจิต จิตว่าไง แต่ไม่ต้องไปดูหน้าเขานะ <laughs> เอาใจแล้วว่าถามใจตัวเองก่อนเนี่ยเขาว่ามาอย่างเงี้ยจะเอาไง อ่า ก็ดูอาการของจิต เขาชมมาโอ้โหคุณเนี่ยโอ้โหไปปฏิบัติธรรมเนาะ ไวขนาดเนี้ย เยอะงานเยอะขนาดนี้คุณยังมาปฏิบัติธรรมทำไมเก่งจังเมื่อไหร่ฉันจะทำอย่างคุณได้บ้างเงี้ยเป็นไง รู้เท่าทันไหม ถ้ารู้ไม่เท่าทันเป็นไงฟูอะนะฟูขึ้น เขารู้เท่าทันอ๋อธรรมดานะมันก็จะทำให้เราจิตของเราก็เริ่มมีอะไรมากระทบกระแทกไม่ว่าเย็นไม่ว่าร้อนไม่ว่าอ่อนว่าแข็งไม่ว่าร้อนว่าหนาวกระทบแล้วจิตของเราก็เป็นกลางอยู่เสมอ และทำจิตให้รู้สึกที่เป็นกลางนี้เป็นทักษะเป็นนิสัยทำให้เป็นเป็นทักษะ เมื่อก่อนเวลาใครว่าเรามาแล้วก็สวนเลยเนาะทันทีนะ แต่ว่าต่อมาเมื่อเจริญสติไปได้ครับว่าเรามาทำไงก่อน ยิ้มไว้ก่อน ยิ้มแบบใจดีสู้เสือไว้ก่อนดีกว่าบึ้งใช่ไหม ยิ้มนี่ดีกว่าบึ้งอาการบอกว่าเออคุณนี่กลบเกลื่อนได้เก่งนะคุณนี่เสแสร้งได้เก่งจังก็ยังดีกว่าบึ้งใส่คุณน่ะ เขาเรียกว่าศิลปะ ศิลปะในการรักษาจิตก็คือทำใจให้ดีไว้ก่อน ไม่มีอะไรดีเท่ากับใจดี ถ้าใจดีแล้ว ทุกอย่างไปจับดีหมด ถ้าใจเสียแล้วก็ไปจับอะไรก็เสียหมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เรามาฝึกนี่ฝึกเพื่อให้มันเป็นไงมันไว ถูกด่าปั๊บปุ๊บคุมใจไว้ทันที ถูกนินทาปั๊บถูกดูถูกเหยียดหยามปั๊บ ดูใจไว้ไม่ต้องไปตอบสนอง แต่หลังจากคุมใจให้ปกติให้เย็นแล้ว อ่ะค่อยว่ากัน เขาต้องการเหตุผลโอเคอธิบายให้ ดังนั้นในเรื่องปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเรียกว่าสร้างอะไร safety house ให้แก่ตัวเอง สร้างจุดที่ปลอดภัยไว้ให้ใครได้จิตอาศัยด้วยการ save ใจ save ความรู้สึกให้ปลอดภัยจากภัยเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมทั้งแปดมีลาภเสื่อมลาภสรรเสริญคู่กับ
นินทา
สุขทุกข์ทั้งทั้งแปดอย่างเนี่ยย่อเหลือ สั้นๆที่สุดเหลือความพอใจและความไม่พอใจแค่นั้นแหละ <laughs> สองอย่าง ในฝ่ายที่เป็นสุขก็เกิดจากความพอใจใช่ไหม ในฝ่ายที่เป็นทุกข์ก็คือความไม่พอใจ ก็คู่กันแค่สองอย่างคือลบกับบวก ในที่สุดลึกที่สุดก็คืออะไร มาจากอะไรต้นตอของมัน เกิดกับ ดับแค่นั้นเอง นะจำหลักคือว่ารูปกับนามกายกับใจสุขกับทุกข์เกิดกับดับเนี่ยเป็นของคู่กันแล้วแต่จะสมมุติเรียกมันไป แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะ